ชีวิต ของพวกเราทุกคน ที่ได้เกิด มาในโลก ใบนี้ พวกเราพยายาม แสวงหาความสูงสุด แสวงหาความสุขทางโลก เพราะฉะนั้นแล้ว ความเจริญทางโลกนั้น เป็นทาง ที่ให้ความสุข ในตอนต้น แต่ใน ปลายทางแล้ว ย่อมก่อให้เกิด เป็นความทุกข์ขึ้นมาได้ ผิดกับ ทางธรรม ถ้าพวกเราทุกคน มีสติมีปัญญา พยายามที่จะประพฤติปฏิบัติ น้อมเอาพระธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาฝึกเข้ามาปฏิบัติ การปฏิบัติทางธรรมนั้น ในเบื้องต้น เราต้องต่อสู้กับกิเลส มันย่อมเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง แต่ว่า ทุกข์ในเบื้องต้น แต่ในเบื้องปลาย ชีวิตของพวกเรา ย่อมประสบ แต่ความสุขความเจริญด้วยกันหมดทุกคน เมื่อวานนี้ ก็ได้สอน ญาติโยมว่า บางคนนั้น ยังไม่รู้จักคำว่า บุญคืออะไร บางคนแสวงหาบุญ โดยที่ยังไม่รู้จักคำว่าบุญคืออะไร บุญนั้นพวกเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน เพราะบุญนั้น มันเกิด ที่ใจของเรา ก็ให้เราจงแสวงหาบุญ ที่มันเกิดภายในใจ ของพวกเรา เมื่อวานได้สอนว่า บุญนั้นคือความสุข ลองให้พวกเราที่ฟังธรรมะอยู่ตอนนี้ก็ดี ขอให้พวกเรานั้น ลองหลับตา เมื่อเราหลับตาแล้ว นึกถึงเรื่องอะไรก็ได้ ที่เราทำแล้ว มันมีความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ ถ้าเรานึกถึงความสุข ในขณะที่ พวกเราหลับตา ความสุขที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมทำให้พวกเรา ยิ้มออกได้ มีความยิ้ม มีความปิติ มีความอิ่มเอม อยู่ภายในจิตภายในใจ อันนี้เรียกว่า พวกเราทุกคน พยายาม ที่จะสร้าง บุญกัน ให้เกิดขึ้นมีภายในใจ การที่พวกเราแสวงหาบุญ ก็คือการให้เราทั้งหลาย ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน ให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้า หรือนึกถึง สิ่งที่เราทำ ในคุณงามความดีแล้ว เมื่อเรานึกถึงแล้ว ใจเรามีความสุข ก็ขอให้พวกเรานั้น พยายามนึกถึง สิ่งที่ทำแล้ว หรือนึกแล้ว เราเกิดความสุข อันนี้แหละเรียกว่าเราแสวงหาบุญที่ถูกต้อง